สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ป้ากับรายการใจมันหุมใช้แนวทำแล้วนะครับ วันนี้เราได้ออกตรงเนาะ
ครับ
<laughs> วันนี้เขาอยู่ในบ้านนะครับ เขาจะมาเยี่ยอย่างครับไอเดนวันนี้
วันนี้ทำสาวน้อยตกน้ำดูครับ
มาลองทำสาวน้อยตกน้ำ นะครับ ทำอุปกรณ์
ครับ
นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่ได้มีอย่าง ซับซ้อนนะครับที่จะ นักหรือปืนนี่ก็จะมีแผ่นสังกะสี เนาะ
ครับ
ซื้อมาเป็นแผ่นเป็นม้วนเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะมีตะกร้านะครับ ตะกร้าอันนี้ขนาดพอดี
ครับ
นะ บะน้อยบะใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีอย่างนะผ้าใส่เข้าเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็มีสายเคเบิลไทยนะครับ เคเบิลไทยมีสองขนาดนะครับ อ่ามีสีขาวตัวนะครับ แล้วก็จะมี กรรไกรตัดสังกะสีนะครับมีหัวแห้งนะครับหัวแรงเนาะเอาไว้เจาะ ตัวตะกร้าพลาสติกนะครับ อ่า ปากกาเมจิกเหียนะครับ อ่ะเริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวเขาจะวัดขนาดตัดสังกะสีก่อนเนาะ อ่าตัดเพื่อเอามาแปลงตัว ก้นมันนะครับก้นตะกร้า
เอาไว้ที่กบ
กระโดดลง
กระโดดลง
ครับโอเค นะครับตัดสังสังกะสีกันก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ไอเดนก็วาด เป็นว่า ใต้มันน้อยเนาะ
ครับ แบบที่มัน
ใต้ ตะกร้านะครับที่กบกระโดดลงนะครับ วาดแล้วเดี๋ยวเขาจะมาตัดนะครับเนาะ จะแปลง ทั้งหมดกี่อันเนี่ยครับนี่
สาวครับ
อ่าวันนี้
ยี่สิบอันครับ
อันนี้แปลงซาวนะครับวันนี้ผมได้ออกไปไหนเนาะครับเนาะ
ครับ
วันนี้อยู่บ้านนะครับวันหยุดอยู่บ้าน ถ้านั่งอาจจะประสุภาพหน่อยนะครับเนอะคนเฒ่าแล้วครับเจ็บหัวเข่า
หัวเข่าบอกพอดีครับ เอาตามถนัดว่ามันก็
เห็นหนังปืนนะมันเจ็บหัวเข่าครับเท่าละ
คือทำไปมันกัน
ไอเด่นได้ปริมาณที่ต้องการแล้วนะครับเนาะสังกะสีเนาะ อ่าเดี๋ยวจะตัด กับอันกับอันนะครับถึงหมดวันนี้จะทำอยู่ เสาหลัง นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเจอไอเด่น ตัดก้นตะกร้านะครับเนาะ
จะได้เร็วหน่อย
จะได้ช่วยกันจะได้เร็วนะครับใกล้หัวแรง นะครับตัดก้นตะกร้า เดี๋ยวจะ ให้พอนะครับว่าตัดอย่างจะได้นะครับ มันจะได้ง่ายนะครับจะได้เร็ว ติดตามกันครับผม เดี๋ยวเราเจาะหูบนจะเอี้ยวนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะต้องเจาะหูล่างนะครับ ไอเดนก็ทำการตัดสังกะสีไปเรื่อยๆนะครับ หาตีอิงละ
เจ็บเอว ไหวเจ็บเอว
หู หูอายุเลยนะครับหนังปืนปะใครได้แล้วเนี่ยหาตีอิงนะครับ ในการตัดนะครับ ต้องใจกรรไกร คมๆนะครับเนาะ กรรไกรคมๆแล้วก็ต้องสวมถุงมือนะครับ ป้องกัน นะครับ สังกะสีจะบาดมือนะครับต้องใส่ถุงมือนะครับระมัดระวังนะครับ นะเจาะหูบนแล้วนะครับเดี๋ยวเขา มาพอว่าเขาจะเจาะหูล่างตัดใดนะครับ ลองมาวัดพอนะอันนี้แผ่นตีไอเดนตัดแล้วนะครับ ลองสอดเข้าไปนะครับระวังมือหน่อยนะครับเนื้อของคมเนอะ นะครับ เขาก็จะเจาะหูนี่นะครับ ทั้งล่าง คือตัวนี้สอดกระลัดนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นยี่นะครับเวลากบกระโดดมา อ่าล็อกเข้าไปอยู่ไหนนี่นะครับ นี่ ครับเจาะหูหลังนี่นะครับ อันนี้สอดเขาอีก นี่ นี่นะครับ ครับเจาะหลุมอันสุดท้ายแล้วนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเขาจะใส่ เป็นถุงผ้าเข้านะครับเนาะ ผ้าเข้า ปิดปากมันไว้นะครับ ครับ เมื่อเราได้ตะกร้าเจาะหูแล้วนะครับเราก็จะเอามาใส่ผ้าเข้าเนาะ เอาผ้าเข้าใส่ ผ้าเข้านี่ก็มาแป้งนะครับ ผืนห้าบาท นะครับผืนห้าบาท แล้วก็เอาสายเคเบิลนะครับมาต่อกันนะครับเคเบิลยาว เอามาหัดปากมันไว้นะครับ
เพื่อความแน่นหนานะครับ
หัดให้แน่นๆเลยนะครับเนาะ จัดผ้าให้สวยงามนะครับ นะเวลากบเข้ามากบก็จะอยู่ในผ้าเนี่ยครับ เดี๋ยวเขาจะมีเคเบิลน้อยนะครับเนาะ หัดตั้งข้างแหมกำผ้าก็จะไปลุดไปไหนแล้วครับ ครับแล้วเขาก็ใจเคเบิล ตัวน้อยนะครับสายสั้น หัดตั้งข้างแหมกำ ให้ถั่วเลยนะครับ กำนี้นี่ผ้ากระตึ้มลุดไปไหนแล้วครับ ปะกบตัวเกินกิโลวะเนาะ
ครับ
<laughs> ตึ้มหนีไปไหนครับแค่นี้มันมีกบนะครับ ครับมัดรอบแล้วนะครับ ตัดเศษที่มันเหลือนะครับเพื่อความสวยงาม มัดรอบเลยนะครับ แน่นแน่นอน แค่ปะตัวเป็นกิโลนะครับถ้ามันมีนะ <laughs>
อย่างนั้นเนาะ
อ่ะนี่ครับ ใส่เลย ปุ๊บ สอดเข้าตีหูที่เขาเจาะไว้หูบนก่อนนะครับ ปึ๊บ สอดเก็บตีหูหลุมหางกำ นะครับ อ่า บิดแผ่นสังสีนิดนึงให้มันอยู่นะครับ เวลาจะ โอ้เรียบร้อยนะครับหนึ่งหลัง
เรียบร้อยครับ
<laughs> สวยงามนะครับสวยงาม อันนี้จะดีอย่างคือเขาจะซ่อนกันได้ด้วยเนาะ อ่าเก็บซ่อนกันได้นะครับ เอาไปหลายๆแกนได้เลยนะครับเพราะเขาใจเป็นถุง นะครับ เวลากบมันเข้านะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ใน ตะกร้าก่อนเนาะ เข้ามาอยู่ในตะกร้านะครับเวลาเราไปยก กบก็จะตกลงอยู่ตี ถุงเข้าเนาะไอ้เนาะ
ครับ
กบจะตกลงอยู่ตีถุงเข้านะครับ สองหลังละนะครับ
สองเก็บก็ง่ายนะครับเนาะ
เก็บก็ง่ายนะครับซ่อนกัน นี่ นะครับเอาไปกำซิบหลังเท้าหลังสบายนะครับใส่กระสอบไปก็ได้ นะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำต่อให้มันแล้วนะครับเสาหลังเนาะ นะครับ อันนี้ก็หลังสุดท้ายแล้วเนาะไอ้เด่นเนาะ
ครับ
ทำมาทั้งหมดเสาหลังนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีเอาไปใส่แหมกำนะครับเนาะ ลองติดตามดูนะครับ เอาไปลองลองจามลองหมานนะครับ
พอจะมันก็น้ำเนาะ
สาวน้อยตกน้ำนะครับ บางทีเป็นห้องว่าสไลเดอร์นะครับเนาะ ว่า ชุดนี้มันจะหมานก็นะครับจะมีกบก็ <laughs> ถ้ามีกบตึงได้ครับ
มันจะเขียมก่อนนะเนาะตั้งแต่
นี่นะครับ
เอามันดู หัวกบมันเขียมเนาะ หายากเนาะ สุดท้ายแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับสาวหลัง นะครับเนาะ นะครับถ้าใครจะเอาไปแปลงนะครับอ่าก็ลองดูวิธีการเนาะ อ่าอันนี้เป็น เหมือนเป็นแนวนะครับ เป็นแนวเพื่อไปยะ นะครับ ลองไปทำดูนะครับไปใส่ดู ถ้ามัน ถ้ากบมีหลายก็แปลงนักน้อยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป ฝากรายการใจมันหุม Channel ไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเขาจะมาเยอะอย่าง ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ